ไปขโมยตังค์มาแล้วมาลงในพอร์ตพี่
สามสามหมื่นนี้เมื่อเมื่อเมื่อ
เออเดี๋ยว
ไอเซฟ
ไหร่จะหมดอ่ะสามหมื่นอ่ะ
กูว่าแล้ว
เออสามหมื่นเมื่อไหร่จะหมดวะเหี้ยแม่งหงุดหงิดว่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
สามหมื่นคนแรกหมดแล้วเนี่ย
กูก็ไม่รู้
กูรอกูรอกูรอช่วยเติมเงินในพอร์ตละกู
ไอ้เหี้ย
All-in เลย
รอช่วยเติมในพอร์ตละไอ้เหี้ย
All-in เลย
เหี้ย
All-in เลยเออ
All-in ไปเลยเอาให้หมด
All-in เลย
เออเอาอีเลยเอา
บ่อเลย
ลงหมดเลย
บทปอดิไอ้เหี้ย
มึงจะให้คนหนึ่งกลายเป็นมหาเศรษฐีไปเลยใช่ไหม
แบบ
ไม่ไม่ไม่
ใช่
เออ
มันต้องมีเงินบทหมุนเวียนในพอร์ตอะ
เออพี่เพชรลงเลย
ไอโด
ลงเลยไป
เพชรโอ้
อ้าวไอ้เหี้ยไป
เลย
ไอ้น็อตไอ้น็อตเอา
ชิบหายแล้วเว้ย
ไม่น็อตอ่ะ
กล้าหรือเปล่าล่ะ
เออ
เอาเหรอ
กล้าเปล่าเออลงลงหมดเลยกล้าเปล่า
กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า
ไปเลย
เออ
กล้าเปล่าโอ้ แต่ใจมี
เอ็ดแม่
โอ้โห
แค่
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอ็ดแม่
ใจรวยจบเลย
ไว้ ไม่ บอก
แม่
รอเลยละกัน
มา
ไปเลย
โอ้ยกูเห็นแล้วส้วมตันเลยว่ะไอ้สัตว์
โอ้โห เฮ้ยโห
กูดูทรง
เอ้
สู้
เจ็ด
แล้วมีคน
เปล่า
มาได้ปะ
ลงเยอะแน่ไอ้เหี้ย
สู้หรือเปล่าสู้หรือเปล่า
เอาเจ็ดมาได้ปะ
สู้มาหรือเปล่า
ขอเจ็ดได้ปะใบท้ายอะใบท้ายขอเจ็ดได้ปะ
เออ
ไอ้เหี้ย
กูขอสาม
เลือกไปเลยเถอะพี่เชษ
ลงกันกี่คนอ่ะลงกันห้าคนอ่ะไอ้สัตว์ส้วมตันไม่ตันก็เดี๋ยวรู้ไอ้เหี้ย
ขอสามพี่
โอ้โหไม่หมดตัวโอ้โหดูดีไม่กล้า
สิบสามบาท
สามพี่ขอสาม
เลยอะ
ขอเจ็ดได้ปะขอเจ็ดได้ปะ
เฮ้ย
โอ้
สาม
จริงว่ะ
กู
โอ้จริง
สวยมามาครับมาเลยครับมา
ใจ
โอ้กูโอ้โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
กล้าหรือเปล่าพี่เชษกล้าหรือเปล่าหมื่นหนึ่งอะถ้าพี่ถ้าพี่คิดว่าพี่เก่ง
มาครับ
เออเอาเปล่าพี่เพชรเอาพี่
มา
ไปเลย
เพชรเอา
ไอ้สัตว์
มา
พี่เพชรเอาเราไว้
ไป
วาย
พี่เพชร
เลย
เหี้ยวะอย่างน้อยกูเหลือหมื่นหนึ่งนี่ไงไอโดวิเชต
มาว่ะพี่
โอ้แม่งคิงไอ้เหี้ยฟาร์มสองหมื่น
ได้วิเชตจริง จริงใหญ่กว่า
เอออย่าเพิ่ง
กูได้แล้ว
ไปเลย
อย่าเพิ่งตัดสินในสัตว์อย่าเพิ่งตัดสินในเหี้ย
ไอโดไอโดสองคู่อะไอโดได้
ไอโดได้ไอโดได้
วะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่ให้นี่
ไอ้เหี้ย
เพิ่งดี
ก่อนเลย
ตังค์กูยังเหลืออยู่ใจเย็นดี
เอ้
สามหมื่นเรียบร้อยได้
ยสวยดิ
แม่งเป็นเชี่ยเลยมันต้องมันต้องให้เงินกระติบหนึ่งแล้วค่อยให้อยู่
แล้ว
อ่ะมึงแก
รอยโอไอโดได้
ไอ้เหี้ยแม่งก็มันเป็น
เฮ้ยเอามาให้กู
มึงได้หมดแล้วโดมึง
เชี่ยเลย
ดิโด
ได้หมดแล้วโดใหญ่สุดแล้วไอโดสองคู่
เออ
มันมันใหญ่สุดแล้วกูใหญ่สุดแล้ว
แต่มีคิงกูมี โดใหญ่สุดเหรอ
กูเอายี่สิบเอ็ดเลยวะ
รอ
เอ้ยกูกูกดโซ่กันสี่คนแล้วไอ้เหี้ยกูกดโซ่
สามหมื่นว่ะไอ้เหี้ย
สามหมื่นหายไปสองหมื่นแล้วเนี่ย
กันสี่คน
กูเหลือหมื่นสี่แล้วเนี่ย
บอสหมดแล้ว
ไอ้บอสโดนดูดไปแล้ว
บอสหมดแล้ว
<laughs> กูโดนดูไปแล้ว
โอ้
บอสบอสหมดแล้ว
ลงโถที่
เฮ้ยปั๊มเฮ้ยมีคนปั๊มบอกขี้ช่วยกูไว้ไอ้เหี้ย
พร้อมหมด
ขอขอขอดาเจชู่เลย
เฮ้ยผมผมหมดแล้วผมหมดแล้ว
ไปไปไปลง
เพชรเพชรเพชร
ไอ้เหี้ย
ด้วยกันต่อ
เพชร
ฮะ
อดีตเจ้าสัวกูหายไปแล้ววะ
เดี๋ยวเหลือเจ้าตัวเซฟไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว
ดวงมันมาแค่ช่วงแรกนะน้องน็อต
ไอ้เหี้ย
เนี่ยดวงสำหรับมือใหม่ไงที่จานพูดเลย
มึงมึงเป็นลูกบุญธรรมเขาไงไอ้เซฟ
ไอ้เหี้ยมึงก็โดนดิพิเชษมือไปมึงทุนรอบไปห้าหมื่นห้า
มึงมึงเป็นลูกบุญธรรมเขาไอ้เซฟเขาไม่เอามึงแล้วอ่ะ
มึงสาวเลยตอน
<laughs> เขาไม่เอามึงแล้ว
เนี่ยกูคือลูกชายคนโตที่พ่อไม่สนใจเฮ้ย
มึง มึงหมดประโยชน์ต่อบอทแล้วไอ้
เหี้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรมันต้องลงหมดตูดไว้ไอ้สัตว์
ควาย เอ้ยลงลงเอ้ยลงหน่อยดิห้าหมื่นอ่ะไม่ลงเลย
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ห้าหมื่นลงก็สองหมื่นยังดี
โอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยดูเลขดูเลขห้าสามห้า
แม่งขุด
อีก็เดียว
ไอ้คือคือไอ้เติ้ลแม่งต้องขูดตูดตัวเองเพื่อมาตายไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้เหี้ยคู่คิงนะเนี่ยแต่ถ้าเจ็ดเจ็ดกับ
หายใจเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงต้องมึงมึงต้องอยู่กับกูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยเราเข้าไปด้วยกันเนี่ย
แปดมาได้อยู่อะ เฮ้ยเหี้ยตองห้า
ไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกกูไม่ได้เป็นเศรษฐีอะไรเหี้ยกูกูไปนั่งขัดท่อดีกว่ากูไปนั่งขัดท่อ
ขาย
สามว่ะ
มึงต้องขายตูดกี่รอบมึงถึงจะได้พันดอลลาร์แล้วมึงก็เสียไปในหนึ่งนาทีอ่ะ
สามวะ ตองห้าตอนนี้ตองห้าเยอะสุด ใครมีห้าอีกใบอ่ะมึงได้เลย
เจ็ดแปดว่ะ
เจ็ดไม่ได้ไม่มีคู่เลย
เออ
คิงเก้าไอ้เหี้ยไอ้บอสไอ้สัตว์กูคิงสอง
ไม่มีคู่ อะ
อ้าว
ไอ้สัตว์กูสี่แยกไอ้เหี้ย
กูกูเจ้าสัวมันใหม่มั้ยเนี่ย
เอ้ย
ไอ้เจ้าบอก
หมอบไปแล้วหนึ่งหมอบไปแล้วครับล่าสุดหมอบไปแล้วหนึ่ง
เนาะ
โอ
สิบ้แยก
ไอ้บอสได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอสแม่งสูงกว่าไอ้เหี้ยบอสแม่งเจ้า
บอสสูงว่า
กูแตก
ที่กูสี่แยกถ้ากูเป็นนี้
เออ บายบายส้วม
โอ้โหพี่ไม่เล่นวะ
จะเล่นนั้นโดนกูแดกเลยเหี้ย
พี่เชษโดนแดกเหมือนเดิมแหละถ้าเล่นน่ะ
เล่นก็เฮีย เล่นเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
ลงส้วมกลับมาเกิดใหม่กลับมาเกิดใหม่กลายเป็นก้อนขี้
เงินในพอร์ตมันน้อยใช่ไหมพี่พี่เล่นไม่ได้ โอ้โหไอ้เหี้ยไพ่โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
ให้กูไอ้เหี้ย ให้กู
กูถามจริงที่ไพ่หรือขี้เฮีย
กูบอกเลยมาเป็นท่าดังโป๊เลยเฮีย
กูเตรียมกูเตรียมกูเตรียมลงส้วมเลย
แม่มึง
เก้าเก้าเก้าเพื่อเพื่อกูถามหน่อยอีกหนึ่งบาทก็ไม่ให้ มึงให้กูเหลือไว้ทำไมหนึ่งบาท
มัน All-in ไปแล้วไอ้เติ้ลอะไอ้เติ้ล All-in ไปแล้ว
มึง all in นี่ไอ้น้องมึง all in นี่มึงเก่งหรือเปล่ามึง all in นี่
เอ้ยกูแน่นอนอยู่แล้ว
กูว่าแม่งไปยี่ระเบิดดิไปหมด
เออ เออกูก็เจ๋งพอเหมือนกัน
เอ้ย ไอ้เหี้ยไปงานไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
ว่าคนอื่นแต่ตัวเองไม่ไม่เอา
แม่งวิธีนี้ต้องมาตลอดไอ้เหี้ย
ความเฮียกัน
พี่เชษ พี่เชษเอาไงพี่
พิเชษ
แม่งเอ้ยไม่ยอมลงสัก
สักหมื่นหนึ่งก็ยังดีนะ
เอาไอ้เหี้ย
ทีไอ้สัตว์กูเผาให้แม่งลงมาแม่งเลยอาเติมเชื้อเพลิงเดี๋ยวเผาให้มันลงไป
เอาพี่เชษกูหาย เอาพี่เชษกูหาย
เผาให้ลงตัวไว้เหี้ยต้องลงบ่อขี้เลยวะ
พี่เพชรพี่เพชรเป็นทั้งสองพันเลยนะ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เว้ย
ตกเก้าอี้ตกตาย
โอ้ยเหี้ย
หมื่นหนึ่งนี่จะเป็นของใครครับผม
โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยเกี้ยวกูน่าจะลงอะไม่เอากูแตกแล้ว เฮ้ย
เสียใจภายหลังเองไอ้เหี้ยช่วยไม่ได้
ทำไมอะ
สิบบาทสิบบาทสิบบาทพอสิบบาทพอ
ไอโดสิบบาทพอไอ้ตักไอโด
เหี้ยสิบบาทก็เอาไว้สัตว์
ไอโดขอสิบแม่งขอยี่สิบไอ้เหี้ย
ยี่สิบ
เก้าเก้า
บัฟกูบัฟเพิ่มสิบบาท
ทำไมทำไมเราไม่เช็คในพอร์ตก่อนวะแล้วค่อยมันลงบัฟเป็นว่าเหี้ยกูขอร้องอะ
สิบสาม
ไม่มีแล้วออีทั้งหมดนั่นแหละ
สามสิบมา สี่สิบไปเลย
เชี่ยค่าต่ำของลงบอร์ดพอร์ตนี้คือหนึ่งพันไอสัตว์ไม่มีตังค์มึงก็ออกไป
ยี่สิบไอ้สัตว์ ร้อยยี่ไอ้ร้อยหนึ่งไอ้สัตว์
หมอหมอไปซะคนที่ไม่มีตังค์นะ
น็อต
น้ำตาไหลแล้วนะ
สองร้อยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงจะไอ้นี่กันไปถึงไหน
ขูด
เฮ้ย
ขูดไปเรื่อยๆขูดไปเรื่อยๆ
น้ำตากูไหลแล้วนะ
พูดเรื่องโอ้โห
ขูดไปเรื่อยๆขูดไปเรื่อยๆ
ถามจริง
ขูดไปเรื่อย
วิเชษ
ครับผม
เหี้ยเล่นอย่างงี้จริงดิ
ๆขูดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่แหละ
พี่เวทพี่จะถามอะไรเขาเรียกว่าคนรวยเว้ย
ไอ้สัตว์ขูดกูชิบหายแล้วเนี่ยกูหมดแล้วเนี่ย
เอาให้หมดไปเลยเอาให้หมดไปข้างเลย
ไอโด มึงจะลงวันนั่นไง
ไอโดไอ้เหี้ย
ขูดเอาแล้วไอ้เหี้ยแม่งขูดไปเรื่อยๆอ่ะขูดไป
ไอเหี้ยแล้วขูดอีกไอสัตว์เอาดิถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่มีคนเช็คอะถ้า
กูเลือดกูเนื้อ
มึง
ไม่มีคนเช็คมันก็ขูดเรื่อยๆอะเอาดิ
มึงฟังกูนะโด
ฮะ
ไอ้บทที่ที่ที่ตั้ง
<laughs>
พี่ลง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 สามหมื่น
อยู่สามใบอ่ะกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยเว้ย
พี่ลงสามหมื่นพี่
กูไม่มีเหี้ยอะไรเลยข้างในนั้นอ่ะ
ลงสามหมื่นดิลงสามหมื่นเลย
พี่ลงสามหมื่นเลยไอโดไอโดลง All-in เลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่มีอะไรเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยคนที่หมอบไปแล้วไม่ต้องพูดดิ
เอ้ยเหี้ยไพ่กูใหญ่กว่ามึงอ่ะไอ้สัตว์แต่กูไม่ได้ลงแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวนะพี่พี่บอกผมไม่มีเฮียอะไรเลยเนี่ยของของกูก็ไม่เหลือเฮียแล้วตอนนี้ศูนย์แล้วเลย
ไอโดไอโด ไอน็อตมากับพี่วะ
ไอ้เหี้ยนอตไปแล้วล่ะ
ว่าไพ่กูเจ๋งกว่ามึงแน่ๆไอ้เซฟ
เฮ้ยยังจะลงอีกเหรอ
เก้าพันพี่พี่ทัดไปเก้าพันนะมันล่วงเลยโดอะ
ไม่ มึงเข้าใจปะ
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดบ่อเนี่ย
ฟังฟังเว้ยใน
ไม่พี่พี่รอดู
เอาให้หมดบ่อดีพี่
สามใบนั้นกูไม่มีอะไรเลย
พี่รอรอดูสอง
ไม่อาจอาจ
เอาให้หมด
ใบพี่พี่
จะมา
บ่อ
รอดูอีกสองใบก็ได้
ไงอาจจะมาเออ
อาจจะมาเอ็มอาจจะมาอีกสองใบ
เอาให้หมดบ่อเลย
สวยน้องไอ้
เจ็ด
เนี่ย
เหี้ย
ร้อย
เรียบร้อย
เนี่ยถ้ากูลงยังไงกูก็แดกไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยกูกูโง่เองแหละ
เรียบร้อยอ่ะกูว่ากูว่าแม่งกูรู้แล้วว่าใครจะแดกกันนะ
ไอโดเด็กบอกเลยสองหมื่นนั่นนะ
ไอ้เหี้ยกูโง่เองแหละที่กูลงบอร์ดเนี้ยแม่งกูก็แดกแม่ง
นี่ไง
อุ้ย
รอบวงแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งลงกูว่ามันต้องมีคนได้ละกูรู้แล้วไอ้เหี้ย
ไอโดได้
ไอโดไอสัตว์มึง
กูเอาเอาเอา
ไปแหละมาอุ้ย
นี่ไง
เหี้ย
ไอโดได้ก็กูบอกแล้วกูไม่มีอะไรเลยบน
สาม
ไอ้เซฟมึงคู่ก้าวเหรอมึงอยากรู้
นั้นอ่ะ กู
ไอเซฟ
ว่ากู
กูลง
คู่เก้า
คู่อะไร
ไปกู
ไอโดได้ไอโดยักษ์คุม
กูแยกคุมไง
ไม่มีเหี้ย
กูกูกูไปขูดขูดทิ้งเฉยๆ
เรียบร้อย
ขูดลง
นี่ไอ้น็อตไอ้น็อตแม่มคุม
ลงโถส้วม เอ้า
ไอ้น็อตแม่มคุม
แล้วมันแหม่มคุมไง
กูอ่ะ กูก้าวคุมอ่ะ
ผลสองกูคู่สองได้อยู่
เฮ้ย
กูไม่มีอะไรเลย
กูสองกูได้พอวงศึกลงกันเยอะกูเลยได้
ไม่เฮีย
เอ้ยไปกูรู้ส้วมกู
เยอะไอ้เหี้ย ไอเซฟคู่เก้าไอ
เอ้า
เย
เซฟได้ที่เหลื่อ
ไอ้ห้าหมื่นแปดกู
เออ อย่างน้อยกูก็ได้มีชีวิตอยู่
จากเศรษฐีกลายเป็นเศรษฐีเลย
มึงดู
ไอ้บอสไอ้บอสตองสองบอสมึงน่าลงจัดเลยถ้ามึงลงมึงแดกเนี่ย
ใช่ไงกูกูถึงบอกไงว่ากูเสียดายอ่ะไอ้เหี้ยว่าถ้าไม่งั้นกูแดกรอบวงอ่ะไอ้เหี้ย
ถ้ามึงลงเนี่ย มึงลงแดกแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
เอาก่อนเอ้ย
อดรวยเลยว่ะเฮ้ย
เหี้ยกูเริ่มมาละกูเริ่มมาละ
พวกมึงเหมือนทรงจะได้กันอ่ะมึงดูไอ้เติ้ลนี่
ไปเรื่อยๆเดี๋ยว
เอ้ยมึงบริจาคลงเงินพอร์ตหน่อยเอ้ยบริจาคเงินลงพอร์ตหน่อยฮัลโหล
มึงเป็นเฮียอะไร
มึงบริจาคเงินลงพอร์ตหน่อยฮัลโหล
คนหัวร้อนเลยสัส
เอ้ยเอาต้องเป็นเพื่อนรัก
โดนหัวร้อนไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงมึงมึงก็ทน
กูมีกูกู
มึงก็ตั้งตั้งทนกับกูเนี่ยแหละไป
กู กูมีอะไรทำแล้ววะ
เหี้ยอีกแล้วเหรอพี่เล่นอย่างนั้นอีก
อะไรวะ
เอาดิเอาดิเอาดิบีบบีบคนในวงเลยอ่ะเออเอาดิ
แล้วเหรอผมถามจริง โอ้ห้าพัน ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาที่มาที่
มึงไอ้เซฟอะไอ้เซฟเหลือห้าบาท
ไอ้เหี้ย
เหลือห้าบาท
ไม่เหลือเว้ย
ไม่เหลือเลยเอสไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลยว่ะ
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
นี่
ไอ้เหี้ย
เหลือ
เอาเหลือเก้าร้อย
โดนโดนขูดตูดอีกเลย
เหลือ
เอ้า
เย้
เฮ้ย
โอ้โห
เหี้ย
เฮ้ย
เอาอีกแล้วมึงเป็นอย่างนี้อีกแล้วว่าพอกูหมอมึงก็มาอย่างเงี้ยอุ้ยน่าเกลียดอ่ะเกลียดน่าเกลียดมากเลยนะ
ไม่ได้ ไอ้บอส กูเช็คไอ้ตัดไอ้โดเช็คเถอะกูขอร้องแม่มึงตายเหรอ
เอาแล้วไปเหี้ยหมดเลย
เอาดิลงดิลงเอาเลยเอาเลยมึงมึงว่า
ไอ้สัตว์ มาไอ้เหี้ย
โอ้ย
มึงเอาดิ
เออ
จะ
มึงเอา
มา
ไปหมด
ดิ
ไอ้เหี้ย
มึงเอา
ไป
สี่
ดิ
ไปลงไปหมด
หมื่นสามไอ้ตัดใครเอาพี่มา
มึงเอาเอามึงเอา
ลงหมดให้หมดไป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 
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอโดเจ็ดกับแปดอ่ะ
ไอ้โดสองไอ้โดสองคู่ไอ้สัตว์
เรียบร้อย
เอ้าไม่มีใครมีคุยเลยไม่มีใครมีคุยเลย
เศรษฐีใหม่มาแล้ว
ไอ้โดสองคู่ไอ้โดเด้อไอ้เหี้ยไอ้โดสองคู่ไอ้โดเด้อ
ไอเหี้ยเอ้ย ได้มันหมดอ่ะมึงไม่ต้องให้ทีละนิดหรอก
ไอ้เหี้ยกูกูไม่ได้นี่หว่า
เออ
ไอ้โดสองคู่ไอ้สัตว์
เอ๊ะ
โอ้ไอ้เหี้ยดีเอ้ยพอพี่ไปคิดมาไอ้เหี้ยไม่ลงอ่ะดีแล้ว
นี่อ่ะ
ไม่ลงอ่ะดีแล้ว
ไม่ลงก็ดีแล้วจะไม่บอส
ไอ้โดมันไอ้โดสองคู่ไอ้สัตว์
มันจะให้ทีละนิดทำไมวะทั้งทั้งที่ได้มันหมดอ่ะ
กวนตีนไงพี่ <laughs> กวนกวนตีนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันวะ มันจะลุ้นให้แบบเอ้ยเหี้ยกูจะได้ป่าวะไอ้สัตว์อะไรประมาณนั้น
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เท่าไหร่วะนี่อ่ะ
กำเนิดเจ้าสัวใหม
ห้าหมื่นห้าหมื่น
่
เจ้าสัวคนใหม่
ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าหมื่น
เจ้าสูงใหม่
ห้าหมื่นหายไปแล้ว
เจ้า
เอ้ยลงลงกดสามหมื่นนี้ลงกดสามหมื่นไปดิ
เจ้า
ลงมาเลยสามหมื่นสามอ่ะ
บอลได้คู่แปดไอ้บอสถ้าไอ้บอสลงไอ้บอสก็ได้แดกหน่อย
บอสน่าจะได้สักนิดหนึ่งอะ
เออ
เออ
ลงซ่วมลงซ่วม
แต่หนึ่งพันหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกูกูทำให้คนสามไอ้กูทำให้คนสามคนที่มันจะลงเมื่อกี้มันหมดตูดไปเลยวะ
สี่ สี่คนหายไปเลยพี่
โอ้ภายในหีจัด
เหมือนเดิมเลยเย็ดแม่
ลงลงเยอะๆดิ ตาเนี่ย
เอ้ย
กูไปแล้ว
กูอยากเงินหมดอ่ะกูอยากเงินหมดจังเลยอ่ะ
มึงเป็นคนกู
เบาๆเบาๆก่อนเบาๆก่อน
ฮัลโหล อยากเงินหมดว่ะ
ไอ้เต็มไปแล้ว
นี่ไงกูว่าอะไรเซฟ
กูอยากเงินหมดว่ะเฮ้ยฮัลโหลเอากูทีดิ
ไปอะไร
เบาๆก่อนบอสใจเย็นก่อนเบาๆก่อนเฮีย
มึงก็ลงไปสิห้า นั่นไงกูว่าแล้ว
มันไม่เบาแล้วเพื่อนรักเอ้ย
กูอยากเงินหมดว่ะไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยตองเอ็ด้
โอ ใครเห็นปะเนี่ยมีใครเห็นปะเนี่ย
กูหลุด
มึงได้บอสถ้า
กูหลุดกูหลุด
มึงได้ไงเพื่อนรักเอ้ยได้หมดแล้ว
ถ้าถ้ามึงได้นะเพื่อนได้นะไอ้น้อง
เอาพี่ดิ
ดูดิดูใบท้ายดิถ้าถ้าใบท้ายถ้าใบท้ายสิบเข้าอ่ะ
สิบ สิบเข้าสิบเข้า สิบ
เอาสวยดิ
โอ้โหเรียบร้อยไอ้บอสได้แดกไอ้เหี้ย
เฮีย ไอสัตว์ถ้าสิบเข้านี่กูได้นะไอสัตว์
เสร็จไอ้บอสหมดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สิบเข้าอ่ะกูได้
อุ้ยมาแล้วว่ะอีกคนนึง มาแล้วว่ะ
ไอ้บอสได้แดกหมดเลยไอ้เหี้ย
เจ้าสัวตัวนี้หมื่นหนึ่ง
ไอ้บอสได้แดกหมดเลยไอ้เหี้ย
งำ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 ลงโซ่ไปซะไอ้สี่คน <laughs> ไอ้สามคนเหรอวะ
ไอ้เหี้ย
เอาคนกูบอก
กูหมดเอง
สี่คน
ไอ้สัตว์
ทำไม
เหี้ยอะไรสามสามคนอีกควักเอ้ย
กูหมดเองทำไม
เออแล้วแล้วพี่จะกูพี่พี่พี่จะบอกทำไมเนี่ย
กูถามจริง
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เงินนี้ถือว่าพี่ให้ผมแล้วกัน
<laughs> โอ้ลงหมดตูดยังได้อะเมื่อกี้อะ
<laughs> ลงมาตื่น
บอกเลยโอ้โหมาอย่างเหี้ยเลยไปแล้วเจอกัน
โอ้ไฟเหี้ยจัดเลยอ่ะ
ใช้ได้อยู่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 เอาไอ้เจเซแม่งหมอบคนแรกเลย
ขอแบบ ขอแบบเบาๆได้ไหมขอร้อง
เอาเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ขอร้อง
เมื่อกี้มึง All-in ไอ้สัตว์
ไม่เอาเบาๆเหอะเบา
แม่งโคตรกาก
แล้วก็เอาอิน
ๆขอขอดูด้านในก่อนขอดูด้านในหน่อย
<laughs> โอเค
โอ้ยเอาวะ
ลาละ ลาละครับผม
เออกูเช็คอะกูเช็ค
เช็ค กูเช็ค กูเช็คละกูเช็คไอ้สัตว์
กูเช็คด้วย
<laughs> บอกเลย
กูเช็คด้วย
แม่งบอกไปเลย
กูเช็คไอ้สัตว์
โอ
โอ้โ
โอ้โห
้
หใครมีคิงนี่มึงได้อะ
ไอ้เหี้ยตองเค ไอ้สัตว์
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้น็อตมีเหรอ
หมอบ
อยู่เหรอน็อตทำเหี้ยอะไรเนี่ย
หมอบไปหนึ่ง
เช็คไอ้สัตว์เช็คไอ้โด
กูอยากจะบอกนะทุกคนถ้าทุกคนได้รอบนี้ไปกูอาจจะ กูก็แจกเงินตานี่กูแจกเงินกูแจกเงินกูแจกเงิน
รอเข้าห้องน้
ไอ้เหี้ยมึงว่ากูมีเหรอ
แม่มึงอะ
แจกเงินแจกเงิน
ไอ้เหี้ยแม่งอย่างงี้กูเสียดิ ไอ้เหี้ยแจกเงินพ่อมึงอะกูไม่เอาก็ได้
ดูดิแจกเงินมาดัก
แจกเงิน
เฮ้ยได้เก้าได้เก้าคนหนึ่งได้เก้าคนหนึ่ง
กู กูคู่เก้าเอ็ดคุม
เออ กูมีเจ็ดกับห้าไอ้เหี้ย
กูแจกเงินกูบอกแล้วกูแจกเงินไอ้สัสเดี๋ยวบอสไม่เชื่อกูไอ้สัส
ไม่ผมไม่เอาพี่ก็แจกไอ้พี่เพชรไงผมไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย
ถ้าแจกเงินกูได้กูได้สองพันเองเหรอ
พี่โดพี่โดพี่โดฟังผมนะ มึงไม่น่าเชื่อถือ
มึงหมดความเชื่อถือแต่มึงแดกไว้ห้าหมื่นเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยว่ะอะไรเขาเป็นพี่เป็นน้องไม่มีกันอีกแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้ลูกเจ้าสัวเมื่อต้นเกมมันหายไปไหนแล้วไอ้สัส
นี่เป็นไงเหี้ยเหลือเก้าร้อยเลยไอ้สัตว์
ำไม่ต้องพูด
เออมัน มันโดนมันโดนใช้แล้วทิ้งแล้ว <laughs> หน้าม้าที่ที่เคยถูกลืม
เหี้ย
เขาไม่เห็นค่ามันละเหี้ย
ได้โปรดได้โปรดมึงเช็คเถอะ
เช็คเออก็ร้องเช็คเออ
เช็คเถอะ
เช็คเออ
ลงลงสิบบาทแล้วก็เช็คไว้พี่โอ้สาวพันสี่ไอ้
นั่นไงอ่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
พี่
คือมึงอยากให้กูดูไพ่ในนั้นถูกปะไอ้เหี้ยค่าค่าจ่ายเข้าบ่อนเหรอ
พี่ไพ่อะไรพี่พี่ไพ่อะไรพี่ไพ่อะไรพี่ไพ่อะไรพี่บอกผมดิ ไม่รู้ละไอ้สัตว์กูสู้
ไอ้เหี้ยมึงมาดิไอ้สัตว์มึงกลัวมึงใหญ่เหรอ เอ้ย มึงลง
เจ็ดแม่
มึงลงกี่บาทมีกี่บาทมึงลงไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้น็อตไอ้น็อตไม่ไอ้น็อตไอ้น็อตไม่ไม่ไม่ไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อต ไอ้น็อตไม่ช็อตไอ้น็อต
เอาเอากูเคาะกูเคาะ
ไอ้เหี้ยเอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะครับ
อ่า
ไอ้เหี้ย
คิงไอ้ไอ้หนูหนูคิงแล้วไงอ่ะ
ไอ้
สาม
เฮ้ยไอ้หนูหนูคิง
เหี้ยสามเรียบร้อยบอสแดก
ไอ้วอสเด็ก
แม่งเอ้ย
ไอ้บอสแดกสามหมื่นไอ้สัตว์
งงว่ะไอ้ไอ้ไอ้ลูกหนูคิงนี่มาทำไมอ่ะ
เศรษฐีใหม่กำลังถือกำเนิดนี้แหละ
แม่งเอ้ย
แล้วมึงดูคนที่นั่ง
มาหา
เนี่ยพี่เชษดูดิพี่เชษพี่เชษถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอะพี่
เหี้ย
คน
ไอ้สัตว์ตาที่ไอ้สัตว์ไอ้ตาตาที่กูสามพัน
บริหารให้คนในพอร์ต
มึงมึงรู้ไหมทำไมกูเป็นอย่างนี้
สองหมื่นสามหมื่นมึงก็เล่นกับกูเงี้ย
กูไม่มีกระดาษเช็ดชู่เว้ย
ทำไม
เออ
ขอหน่อยดิขอหน่อยดิ
เอากูเผากระดาษทิชชู่
ขอหน่อยดิ
<laughs> ลงโซ่ไปซะ
ไม่นะ
ดีนะที่กูหมอบมันดูไพ่กูดิ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าลง
เฮ้ยแต่มันเรียงนะเรียงปะ
เออมันเรียงมันเรียงมันเรียง
ไม่เรียง
เออเหี้ยวะแต่
เรียง
ถ้าเรียงถ้าเรียงผมก็แพ้อะเออ
ช่างแม่ง อืมแต่ช่างแม่ง
ลงส้วมเลย
ขอบคุณถือว่าบริจาคเงินให้น้อง
เออบริจาคเงินบริจาคเงิน ตังค์เยอะตังค์เยอะช่วงนี้
ขูดรีดขูดรีดตูดพวกกูหน่อยเหี้ย
ขอขอสิบบาทขอสิบบาทขอสิบบาทขอสิบ
ไอ้เหี้ยอะไร
เหมือนเหมือนจะรวยถึงจนไอ้สัตว์
บาทเอาจริง จัง ขอสิบบาทขอสิบบาท
ดูเลยพี่เชษพี่เชษอะไรเนี่ยเหลือนี่
สิบบาทสิบบาท
เฮ้ยพี่ให้เด็กให้เด็กตัวเล็กๆ
อะไรอ่ะ
สิบบาทสิบบาท
มันเกิดวะ
เช็คก่อนเช็คก่อนทุกคนเช็คก่อนเช็ค
โอ
โอ
ไพ่กันก่อนเช็คไพ่กัน
้ไอ้เหี้ย
้ไอ้
ก่อน
เออ
เหี้ย เอ็ดมาอีกแล
เช็คเลยปะเช็คได้ปะ
ไอ้เหี้ยแม่งอีก
้ว
เช็คเช็คก่อนได้ปะเช็คก่อนได้ปะ
แล้ว
เอ็ดมาอีกแล้วไอ้
กูว่ามีคน
สักสิบ
สัส
มีเลนป่ะดิ
สิบสิบบาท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 
ตอนท้ายมึงโดนกูแน่
เช็คไอ้เหี้ยเช็คไอ้สัส
ไปเลยสิบบาท
สิบบาทโอ
สิ้ ลงสิบบาท
เออ
เอาไปไปไปลงสิบบาทเอาลงทีละ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
สิบ
ไอ้สัตว์
เหี้ย
บาท
ใครมีเอ็ดก็แดกอ่ะ
สิบบาท
หยุดเถอะพี่
มัน
หยุดเถอะ
พี่หยุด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 
สิบบาท
โอ้
บาท
โอ้โ
สิบบาทแล้ว
บาท
ห
เหี้ยเลย
สิบบาท
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขูดตูดกูแล้ว
สิบบาทไปเลย
ตูดกูเป็นรอยแล้วเหี้ย มันเลย
ไปหมด
เฮ้ย
กูเบิก
ไป
ไซโย
กูเบิก
ให้หมด
นาระ
ได้
เออไอ้เฮียบอลมันไปเลย
ไซโยนาระไซโยนาระกูไปละไอ้เหี้ย
เอ้ย
เอาอ่ะ
เออ โอ้ย
โอ้ยครูสาวครูหก
โอ
โอ้โหตอง
ครู้ตอง
ย
สาม
เต็ม
สาม
ลอยอ่ะ
เต็มไอ้เชี่ยเต็มเต็ม
คัมแบ็กอีทเลียว
แม่งฟูเฮาไอ้สัส
อิ่ม
ถ้าแยกมากูได้นะไอ้สัส
เอ้ยใครไปเพิ่มเจชูให้มาน่ะ
คัมแบ็ก ก็บอกแล้วมันเป็นเจ็ดชู้กูไม่มีเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเผากูเผากูเผาไม่ได้เหี้ยจะชูเยอะเกิน
เออ ไอสัตว์คู่
กูดิ
คู่หกไม่พอไอ้เหี้ยอีกตองสามแถมอีกหนึ่ง
เฮ้ยมึงจะเผาเยอะไปแล้ว
ไป
ขอได้เจ็ดชู้
เอากระดาษทิชชู่ออกไอ้วัดเอากระดาษทิชชู่ไม่ใช่เหรอ
ได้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 โอ้เอาเอาเดี๋ยวนี้แหละไอ้เหี้ยลงไปใต้กระดาษทิชชู่
เย้
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟค้างแล้ว โอเคมาละไอ้สัตว์เซิร์ฟมันค้าง
เอาเลยคนหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยเติ้ลหมุนไอ้สัส
ไอ้เติร์นออกไปแล้ว
เอาแบบเล็กๆน้อยๆได้ไหมช้าๆเล่นช้า
สิบบาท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 
สิบบาทแล้วพี่
กูหิวเงินมาจากไหนวะเหี้ย
เราไพ่เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้สามไพ่แรกห้าม All-in นะไอ้สัตว์ All-in ได้เฉพาะสามไพ่หลังโอเคไหม
โอเคโอเค
ของไพ่หลังดีสัตว์สามเชี่ยแล้ว
โอ้โหพ่อมึง
กูตองแปด
โอ้เครียดเลยอ่ะแม่งเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้อ่ะอะลองลงนะ
กูอยากจะบอก
ออบว่ะโอ้ตีมือแม่งหมอบ
เอ้ย
แม่งตาย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงคู่แปดแน่เลยไอ้
เหรอดู
กูว่าใช่
เหี้ย
ตองแปดใช่ไหม
กูว่าใช่แน่ๆใช่แน่
มึงตองแปดใช่ไหม
จะคิดว่าใช่ตั้งใจแน่ๆพอเดินเข้าไม่ใช่เอาเย็ดแม่ไม่ใช่
กูเจ็ดไอ้สัตว์ กูเจ็ดไอ้
ๆเจ็คคิงเจ็ค
โอ
บ้า
้
คิง
แล้ว
ไอ้ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ลงอ่ะ โอ้แตก
ๆเอ้าทำไมกูไม่อยู่
มึงไม่ลงเองควายเชื่อมัน นี่ไง
ไม่เป็นไรถึงกูอยู่กูก็แพ้อยู่ดี
ไอ้เหี้ยกูว่ากูได้แปดอยู่นะเนี่ย
ไอ้เดฟ
เชื่อวะเนี่ยกูมีความรู้สึกอะ
ดูซะ ดูให้เต็มตา
ไอ้ควายมึงได้มึงจะแดกมันไอ้เหี้ย
ใครวะใครได้วะ
ไม่อยู่
ไอ้เดฟแม่มไอ้เหี้ยไม่
ไม่อยู่
เออ
ลงกูแม่ม
ไอ้เหี้ยมันใบสุดท้ายอะใคร
ไอ้เหี้ยมีแปดออกมาสองตัวแล้วลงขนาดนี้ใครจะอยู่ไอ้สัสใครจะอยู่
ยอมเสี่ยงไอ้เหี้ย
เออ
กูถามหน่อย
มันลงขนาดนั้นอะใครจะอยู่
ไอ้เหี้ยคนดีๆเขาไม่อยู่กันหรอกเว้ย
สิบบาทสิบบาท
เฮ้ยออิน
สิบบาทสิบบาท
ออินสามไพ่หลังนะออินสามไพ่
กูยังอยู่
เออเอายินได้สามไพ่หลังกดแล้วโอเค
หลังนะ อย่านะอย่ามือสั่นนะอย่ามือสั่นนะ
มันคือมันคือจิตวิทยาเกมไอ้เหี้ยเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าแบบพูดพูดกันตามหลักอะถ้ามึงบัฟกันดีๆอะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยพี่เพชรแม่งพูดมาแม่งได้แม่งได้คู่แปด
ไอ้เหี้ยตองแยกไอ้
ว่ะ
กูก็
สัตว์
โอ้
โลกไอ้สัสเลย
แยกว่ะ
คู่แปดคู่แปดอยู่นั่นแหละเหี้ยกูก็โลกดีสัสเอ้ยกูก็หมอบเลยเหี้ย
เช็คดีไป
เช็คเถอะโดเช็คเถอะเช็คเถอะเช็คเถอะขอละ
ก็ร้องเจ๊กเออ
ขอละ
กูเจ๊กเออเหี้ยมึงไอ้หน้าดัง
เช็ค
เอาเรียบร้อยกูว่าละ
หีไอ้เหี้ยมึง มึงเอาค่าเช็คให้กูดูด้วยนะไอ้สัส
ใครมีแม่ใครมีแยกอีกตัวได้เลยตัดได้แดก เรียบร้อย อย่านะ สามกูคู่หนึ่ง
ถ้าสี่อ่ะถ้าสี่มากูได้แดกโอ้ไม่ได้แดกว่ะ
เจ็ด ตองเจ็ดอีกแล้วเห
คิดถูกแล้ววะ
เฮ้ยผมเรียงว่ะ
รอ
คิดถูกแล้ววะ
ผมเรียงว่ะผมเรียงว่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงเอาไปเถอะไอ้เหี้ยกูไม่เอาอะ <laughs> เศษมึงเศษตังหลังตู้
พี่เพชรได้เออ
มึงมึงเห็นเศษตายที่กูได้ไปไหนเหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้ว
เศษตังหลังตู้
ไม่ได้
เอาไม่ได้เอาเกิดใหม่
ไก่ปะกู ยิงกูดู
พี่เพชรพี่เพชรเกิดใหม่กัน ไปเกิดใหม่กัน
ไอ้เชี่ยพี่โดมันไม่มีนี่เลยไง
ยิงกู กูได้อะไรแล้ว
เอาไฟไป
เกิดใหม่กี่ทีก็เป็นก็ลงโถส้วม
เหี้ยมัน
Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. Uh, I'll be the best above all the rest.